โอ้ยเธอมีข้างๆเขาไลฟ์อ๋อคนเริ่มหายไปเลย
เลยเหรอ
เลยแรงมากทุกคน พอน้องพี่เปิดไลฟ์โลก็ไปหมดแล้ว
ไม่เกี่ยว
เชิญเลย
สวัสดีครับอ๋อนี่ไง
เชิญเลย สวัสดีค่ะ
โอ้โหเสียงมันโห่ดมากอะ
พี่พี เนี่ยคนหายหมดเลยอ่ะเหลือเก้าสิบคนแล้วเมื่อกี้ร้อย
ไม่เกี่ยว
ทุกคนเข้ามาคุยกันได้นะ
สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนสามารถปิดเสียงได้นะ เพราะว่ามันมีแต่เสียงรถยนต์
มันเริ่มลงแล้วว่ามันเริ่มลงไปเข้าอีกไลฟ์หนึ่งแน่เลย
อันนี้มาถ่ายรูปเล่นค่ะ มาถ่ายชุด คนไหนคือตัวจริง
เขาบอกว่างานน่ารักทั้งคู่เลยมาแบบนี้บ่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะจริงๆก็คือนั่งอยู่ข้างกันเนี่ยแหละ
คนเสียง รถมันดังมากเลยอะ
ปีใหม่กลับสมุยค่ะกลับบ้าน
เย้วันนี้ทุกคนทำไลฟ์แล้ว แสงตรงนี้คือดีมากเลยนะ
พี่ๆอยู่ไหนคะ
ไม่บอก
อืม
ก็คือนั่งไลฟ์กันข้างๆค่ะ
เฮ้ย
วันนี้ก็คือชวนพี่ปั๊บมา กินขนมเค้ก
ใช่
จริงๆจะไปอีกที่หนึ่งด้วยค่ะจริงๆจะไปอีกที่หนึ่งต่อแต่ว่าแบบโอเคมากินอันนี้เสร็จปุ๊บพี่ปั๊บบอกว่า
ไม่ไปแล้วเพราะว่าเหนื่อยแล้ว
อิ่มพี่ปั๊บบอกว่าอิ่ม
อิ่มอิ่มมากน้องเป็นสั่งมาเยอะมาก
เอ่อพี่สาวพี่เองครับทุกคนพี่ปั๊บ
อาจจะสวยกว่าน้องสาวนะคะ
หนูไปนั่งใต้สะพานลอยแล้วลูก
<laughs>
นั่งอยู่ตรงถนนน่ะ
เสียงมอเสียงมอไซค์เสียงรถมันเหมือนนั่งใต้สะพานลอยใช่ไหม แตกอ้วกว่า
ทุกคนก็ ดูเป็นภาพเคลื่อนไหวไปก่อนนะคะอาจจะต้องปิดเสียงเพราะว่าเสียงดังมาก เสียงดังแบบดังมาก
ทุกคนเราไปแล้วดีกว่า
ๆทำไมอ่ะ
เพราะว่าคนเริ่มลงไลฟ์แล้ว
ไง
เริ่มลง ชอบอะไรแบบงานเรารู้สึกว่าถ้านั่งอยู่ที่สมุยอ๋อ ชอบอะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าถ้านั่งอยู่ที่สมุยบรรยากาศมันจะดีกว่านี้แบบเมื่อก่อนบ้านแบบเปิดร้านอาหารใช่ป่ะแล้วแบบไวฟ์แบบเนี้ยดีมาก
อืม
ตรงหน้าร้านอะ
พี่เป้าทำหัวใจกัน ไม่ให้อยู่ในกล้องไง
อ๋อ มันก็จะไม่ได้ได้ไหมอะ
ฝั่ง ตรงปะ อ๋อ
มันก็จะไม่ได้กล้องแทบจะไม่ได้
อ๋อเพราะอยู่คนละฝั่ง นี่ไงให้ดูกล้องน้องพีเราตรงนี้
กล้องน้องพี่ได้ปะ อ๋อ
เออเธอเธออ่ะ เออ
ได้ปะเข้ากันปะ
ใช่อ่ะเธอทำนี้เหรอโอเคพี่สาวเอาไม่เราทำนี้กันโอเค เออ โอเค เออของน้องพี
เอาไหม
เห็นไหม
เอ้ยมันหัวใจ
ได้ แอมมาไม่นานค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเจนจิลายี่เฮงน้องเจนจิลา
อ๋อรอที่สมุดได้เลย เดี๋ยวจะไปคลิปข้าวหมู อุ้ย มีคนโทรมาแป๊บนึงนะคะ
แม่เหรอ
ฮัลโหลพี่เติร์ด
<laughs> ฝั่งน้องเพจสักกลางนิดนึงนะคะเพราะว่าสายเข้า วันนี้วันนี้มานั่งร้านกาแฟค่ะมานั่งแบบ มานั่งจิบบรรยากาศแบบน้องพี่มาถ่ายรูปชุด อะไรหรอ
กลับมาแล้วไม่มีอะไร คลิปสมุยเบาๆไม่ฟังไม่ทัน
เบาๆไม่
งั้นพี่ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บายบาย
ไป
ไป
อีกคนแป๊บนึง